หลังจากที่ท่านเที่ยวธุดงค์ดงพญาเย็น เมื่อใกล้จะเข้าพรรษา พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรก็ได้กลับมาจำพรรษาที่วัดในจังหวัดนครราชสีมา เมื่อทราบข่าวว่าพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต ได้วิเวกธุดงค์อยู่ทางเมืองเหนือ พระอาจารย์ฝั้นจึงได้ชักชวนพระอาจารย์อ่อน ญาณสิริ เพื่อนสหธรรมิกของท่านเดินทางขึ้นไปภาคเหนือด้วย เพื่อออกธุดงค์ติดตามหาพระอาจารย์ใหญ่มั่น เมื่อออกพรรษาแล้ว ท่านทั้งสองจึงได้เดินทางจากวัดป่าศรัทธารวมขึ้นไปยังจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเดือน 3 ปีพุทธศักราช 2479 โดยใช้รถไฟ เมื่อท่านทั้งสองเดินทางถึงเชียงใหม่แล้ว จึงได้เข้าไปพักที่วัดเจดีย์หลวง และเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจและน่ายินดียิ่งนัก เมื่อพระอาจารย์ใหญ่มั่นได้เดินทางออกจากป่าเพื่อมารับพระศิษย์ทั้งสองที่วัดเจดีย์หลวง ซึ่งนับว่าเป็นคู่สหธรรมิกที่มีโชคอำนวยวาสนามาก เพราะไม่ต้องเสียเวลาออกตามหาพระอาจารย์ใหญ่มั่นเหมือนกับพระศิษย์องค์อื่นๆ ท่านพระอาจารย์ฝั้นกับพระอาจารย์อ่อนยังไม่ทันหายอัศจรรย์ใจกับการมารับของพระอาจารย์ใหญ่มั่น แต่ก็ต้องสะดุ้งเมื่อพระอาจารย์ใหญ่มั่นได้พูดทักพระอาจารย์ทั้งสองว่า แม้พวกพระเจ้าชู้ พวกพระขุนนาง